เว้าถึงความเป็นห่วงเด้อหญิงเอ้ยไผสิท่อแม่ฉันไผสิท่อคุณยาย เป็นห่วงทุกคนบ่ว่าสิดีหรือบ่ดีก็เป็นห่วงไปเบิดจ้ะมาหาฉันตั้งแต่เช้าบ่ทันได้ฮอดเปิดบ้านจ้ะมาฮ้องเอิ้นอยู่หน้าบ้านจุ๋มจุ๋มเปิดบ้านให้แม่แหน่แม่เป็นห่วงบักพอดมันแม่ย้านมันบ่ไปโรงเรียน ถือเงินมานำจ้ะเจ็ดสิบบาทเอามาให้หลานไปโรงเรียน เธอเบิ่งฉันก็บอกว่ามันเข้าห้องน้ำแล้วล่ะแม่มันอาบน้ำอยู่เจ้านั่งท่าอยู่นี่ล่ะบ่บ่กูสิขึ้นไปเบิ่งให้มันแน่ใจว่ามันอยู่ในห้องน้ำอีหลีบ่ไปเคาะหน้าประตูหลานชายจ้าพอดไปโรงเรียนลูกมาเอาตังไปโรงเรียนยายเตรียมไว้ให้แล้วโอ้โอ้โอ้เธอก็บ่ยอมดอกจ้าความเป็นห่วงหลานหลาย หลังจากหลานชายออกจากห้องน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนแล้วจ้าฉันก็ได้เวลาไปส่งบักน้อยๆก็เลยซ้อนท้ายไปส่งเพิ่นนำอยู่บ้านนั่นแหละจ้ามื้อนี้ฉันก็อบรมออนไลน์จ้ะเป็นเวลาสี่มื้ออยู่บ้านนะจ๊ะฉันก็เลยอาบน้ำแต่งตัวแล้วล่ะก็เลยได้ไปส่งน้องเพลงนำไปส่งยายพร้อมจ้า ตัดภาพมาหาอ้ายมื้อนี้ก็บ่ได้ออกขายของคือเก่าจ้าเป็นมื้อที่สองแล้วนะจ๊ะแต่มื้อวานนั่นก็ยังว่าพาลูกไปหาหมอเนาะจ้ามื้อนี้ค่ะโต๊ะหม้องที่ขายของที่ฉันเล่าสู่ฟังคลิปที่แล้วนั่นล่ะจ้ะมันก็ผุก็พังเบิดเพิ่นก็เลยถือโอกาสนะจ๊ะเฮ็ดโต๊ะใหม่จ้าพอเฮ็ดเสร็จแล้วก็สิเอาไปติดตั้งอยู่ตลาดนัดทงโพนั่นล่ะจ้ะฝนก็ตกจ้ะตกว่าซั่นก็บ่ได้กางร่มพู้นบ่เฮ็ดโต๊ะเสร็จเรียบร้อยก็ถ่ายผลงานมาให้ฉันเบิ่งจ้าโดนฝนก็ไม่เป็นไรแล้วรอบนี้เพราะว่าเอาสังกะสีเคลือบใส่นำจ้ะกลับมาฮอดบ้านแนวคนอยู่ซื่อๆบ่เป็นเนาะฉันก็บอกให้เพิ่นนอนพักแหน่อย่าเฮ็ดหลายเวียกนั่นบ่ค่ะก็ไปรับซ่อมพัดลมหมู่ตลาดนัดนั่นล่ะมาก็ว่าเขาสิใช้พัดลมฟ้าวเฮ็ดให้เขาก่อนเพิ่นก็บ่ได้เก่งมาจากไสหรอกจ้ะอ้ายนะแต่เพิ่นมักเรียนรู้บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังเพิ่นก็สิเปิด YouTube เบิ่งไปนำอันใดเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นก็สิเฮ็ดจนได้นั่นล่ะจ้ะแล้วก็สิได้ค่าซ่อมค่าบริการเล็กๆน้อยๆจ้ะพอได้ตื่มกันเป็นค่ากับข้าวกับน้ำเนาะจ้าเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้มาโดนมานานแล้วล่ะจ้ะพัดลมบางอย่างก็ไปซื้อมาจากร้านของเก่าจ้าซ่อมแล้วก็เอามาให้ฉันโพสต์ขายให้ปัจจุบันนี้ก็จนเฮ็ดบ่ทันนั่นล่ะจ้ะช่วงหน้าร้อนเนาะจ้ะไผๆก็ต้องการพัดลมหลังจากซ่อมพัดลมแล้วเพิ่นก็มาเปิดให้เบิ่งเด้อจ้ะเป็นไดฝีมือฉัน อะไรอุปกรณ์ว่าซั่นสั่งมาจนเต็มบ้านบ่จักมอเตอร์บ่จักใบพัดบ่จักชิ้นส่วนอันใดมีเบิดจ้ะฉันบอกให้เปิดร้านซ่อมนำซะฉันสิติดป้ายหน้าบ้านให้คันเจ้ามักเฮ็ดมักซ่อมแบบนี้บ่ค่ะบ่มีเวลาไปนั่งเฮ็ดนั่งซ่อมดอกนอกจากไปรับงานมาจ้ะเออก็จั่งสิได้เฉพาะคนเฉพาะอันน่ะนะบ่แม่นว่าสิมีเวลามานั่งเฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นบางคนเพิ่นก็ฟ้าวเนาะมีอันเดียวเพิ่นก็อยากสิใช้อยากสิอันนี้สิมารอเราได้จั่งใดหม้อหุงข้าวจ้ะก็เป็นแม่ค้าขนมจีนนั่นล่ะเพิ่นว่าหม้อหุงข้าวเพิ่นน่ะมันบ่ดีดมันมีปัญหาอิหยังบางเทื่อเอามาเธอจนลืมอาการถามอาการมาจนลืมอาการบ่มีเวลาสิเฮ็ดให้น่ะนะพอสิซ่อมสิอันจับก็ต้องได้โทรไปถามอาการของเจ้าของใหม่เด้อจ้ะ บัดทีนี้ตัดภาพมาตอนลูกเลิกเรียนจ้าอ้ายหลังจากที่เพิ่นไปเฮ็ดโต๊ะอยู่ตลาดนัดทงโพแล้วเพิ่นก็ได้แวะรับน้องเพลงมานำเพราะว่าโรงเรียนเลิกบ่ายสามโมงครึ่งมันก็เป็นเวลาลูกเลิกพอดีอะล่ะจ้ะบัดทีนี้ก็สิพาพอดนะจ๊ะมาถ่ายรูปรอดอมื้ออื่นต้องใช้รูปรอดอไปส่งอาจารย์จ้าไปรายงานตัวนะจ๊ะของเทอมใหม่จ้ะ ปรากฏว่าคนไปถ่ายรูปก็หลายหลายก็เลยได้รอคิวเป็นตั้งเกือบสองชั่วโมงนั่นล่ะจ้าการรอคิวที่นี่วนหลายต่อวนหลายก็เกิดอาการหิวกันนะจ้าภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนี่ล่ะจ้าพอหิวก็ชวนแม่ขอกินหมูกระทะได้บ่แม่ก็บอกว่าโอ๊ยฉันบ่ได้เตรียมเงินมาเพื่อการนี้ก็ว่ามาถ่ายรูปซื่อๆเนาะ ทุ่มหนึ่งจ้ะเพิ่นก็เลยโทรให้ไปเอารูปอยู่ร้านจ้ะก็ปรากฏว่าก็อิ่มกันพอดี <laughs> ก็เลยได้เสียเงินสองเด้งนั่นแม่หญิง